สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง 12 ราศี พบกับอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล มาทำนายดวงชะตาของในชาวราศีกุมภ์นะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 10 จนถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2568 ขอบคุณทุกท่านที่กดกระดิ่งกด Subscribe ถ้าแชร์เข้ากลุ่มขอให้ท่านเจอรักที่ดีหรือมีรักอยู่แล้วก็ยิ่งรักยิ่งรวยต้องเป็นแบบนี้นะคะ ดวงของในชาวราศีกุมภ์นะในช่วงสัปดาห์นี้ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการงานคุณจะมีความรู้สึกว่ายังมองในสถานการณ์ที่ต้องระมัดระวังหรือสังเกตการไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่ บางคนยังต้องมีการระมัดระวังว่า จะโดน คำสั่งฟ้าผ่าไหมนะคะ หรือโดนเปลี่ยนโดนย้ายอะไรหรือเปล่า หรือ ทำไมรู้สึกว่าทำดีแล้วแต่ไม่มีอะไรคืบหน้า หรือกิจการมีปัญหาอะไรหรือเปล่า องค์กรมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ท่านพะวงไปถึงรูปแบบใหญ่ของในงาน นะคะ ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะ ระแวงกังวลแล้วก็วิตกค่อนข้างมากนะคะ ในเรื่องของการงานในบางคนนี่ได้รับคำตอบหรือคำพูดอะไรมาที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ แต่ต้องบอกว่าในชาวราศีกุมภ์นะ ถ้าตัดในเรื่องของความวิตกกังวลหรือวิตกจริต อาจารย์บอกเลยว่ามุ่งหน้าทำใช้คำว่างานงานงานนะ อาจารย์บอกเลยว่า แล้วไม่มีพลังในเรื่องของความเครียดหรือความกังวลอะไร ออกไปนะคุณก็จะสามารถที่จะไปต่อได้ เพราะฉะนั้นถ้าการงานของใครสะดุดเพียงแค่คุณพลิกวิธีคิดใหม่ ดึงดูดพลังสิ่งดีๆ แล้วก็เดินไปข้างหน้า เนี่ยบอกทั้งดวงชะตาแล้วก็การใช้ชีวิตเลยนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการงานมันจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณแก้ไขแล้วคุณน่ะจะมีความรู้สึกกับเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อยากจะหันหลังคุยกันด้วยซ้ำหรือมีปัญหากับลูกค้านะ แล้วก็ซึ่งเราไม่อยากคุย ค่อนข้างมีอีโก้เลยสัปดาห์นี้นะ แล้วก็ในชาวราศีกุมภ์ ยังมีความคิดและค่อนข้างที่จะกังวลใช้พูดง่ายๆว่าเป็นกลุ่มราศีที่ใช้สมองช่วงหน้าหนักมากในเรื่องของความคิด นะคะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีกุมภ์ ค่อยๆถอยความคิดนิดนึงนะคะ ถอยความคิดนิดนึงอย่าคิดลบมากอาจารย์บอกเลยว่าให้สุนทรี นะคะ สุนทรียภาพเพื่อให้ไปต่อได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้พลังกายพลังใจของเราขึ้นอยู่กับความคิดเป็นตัวกำหนด ถ้าคุณคิดลบมากพลังงานสูญเสียเลย เพราะฉะนั้นเรื่องงานคุณจะ ต้องบอกว่าพังพินาศได้เลย เพราะฉะนั้นคิดดีก่อน แต่ถ้าคุณบันเทิงรื่นเริงแล้วก็ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ดวงชะตาของคุณนะองค์กรเอาคุณไว้แน่นอน หรือแม้กระทั่งว่ากิจการงานส่วนตัว ต้องบอกว่าใครที่เปิดรวงร้านต่างๆนะคะ ร้านทำผมร้านอาหาร ร้านขายของเสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่ คุณจะรู้สึกบอกเลยว่ายอดตก นะคะ ยอดตก แต่คุณทำไม อันนั้นคือเมื่อวาน วันนี้ต้องทำให้ดีนะคะ แล้วก็ปรับรูปแบบในเรื่องของการงาน ให้ดี อาจารย์บอกเลยว่า มันไปต่อได้ แต่ไม่แปลกที่คุณยังต้องคิดระมัดระวัง ตัวระมัดระวังคู่แข่ง แต่มีปัญหากับใครก็ได้อย่ามีปัญหากันเอง ในกิจการ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เจ้านาย หรือแม้กระทั่งว่าทำงานกับคนรัก ก็จะไม่ให้มีปัญหากับคนรักหรือผู้ร่วมงาน ในกิจการงานของคุณ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเป็นอะไรที่ คุณสามารถที่จะเทมันได้เลย ไม่ได้น่ากลัวมากนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ไม่ค่อยจะปลื้มเท่าไหร่ในเรื่องของพลังงานลบๆอะไรต่างๆนะคะ ทีนี้ดวงชะตาของในชาวราศีกุมภ์ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงินนั้นต้องบอกว่ามีการรอเงินอะไรบางอย่างอยู่ แล้วก็ รออยู่ดูว่าทำไมไม่ใช้หนี้สักที ทำไม นัดแล้วไม่เป็นนัด ทำไมก็คิดมาก โอ้โห สัปดาห์นี้ คิดมากเลยนะคะกุมเครียดมากเลยอ่ะ กุมออกแนวกุ้มมากเลยนะ ต้องปรับพลังงานใหม่ ไม่งั้นเดี๋ยวป่วย นะ เรื่องการเงินเนี่ยมันมีปัญหา มันก็มาระมัดระวังอย่าไปเซ็นค้ำประกัน หรือถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆ เรื่องคนที่เขายืมเงินอะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามดูให้ดี นะคะ หรือก็ตามให้ดีนะคะ แล้วถามบอกว่า อ้าว เขาติดหนี้แล้วจะได้ไหมล่ะ ก็มีโอกาสที่ว่าจะทวงและทะเลาะกันด้วยซ้ำ พูดตรงไว้ว่าสัปดาห์นี้ยัง เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ น่าจะต้องอารุ่มอร่วยอะไรหลายๆอย่าง แต่ไม่ใช่อารุ่มอร่วยกับคน มันเป็นอารุ่มอร่วยกับหัวใจตัวเอง วาเลนไทน์เนี่ย กุมต้องบอกรักตัวเองเลยนะ เพราะว่าอาจารย์เห็นหน้าไพ่แล้ว ถ้าหนูไม่รักตัวเอง คือป่วยได้เลยนะคะ ป่วยตรงนี้จะส่งผลปัญหาอย่างมากเลย มันจะกระเทือนไปถึงเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพของในชาวราศีกุมภ์ในช่วงสัปดาห์นี้นะ อาจารย์ให้ระมัดระวังเรื่องไมเกรนกำเริบนะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับนอนไม่หลับ เครียด สภาวะที่ฝันร้าย ฝันซ้ำๆ แล้วก็มีโอกาสฝันเห็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ญาติพี่น้องหรือคนรู้จักวนเวียนอย่างเงี้ย จะเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เดี๋ยวช่วงท้ายจะมาบอกเรื่องวิธีที่เราจะมาปรับหรือว่าแก้ไขแก้เคล็ดยังไงที่พอจะทำได้นะคะ ทีนี้เอาละในเรื่องของความรักของในชาวราศีกุมนะราศีกุมฟังคลิปนี้แล้วก็ทำตามนะลูกนะ ไม่ต้องไปเอาดีเอาเด่นในเรื่องของฉันเธอรักฉันไหม <laughs> ฉันรักเธอมากกว่าเอ๊ะทำไม เธอปฏิเสธฉันหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องถ้ารักก็คือรักรักก็บอกว่ารักแล้วถ้ารัก กับคนนี้แล้วมันทุกข์ค่อยๆถอยออกมา มันอาจจะเป็นสัปดาห์ที่คุณคิดได้และคุณจะรู้สึกคลายเพราะฉะนั้นดวงคนโสดจะเป็นแบบนี้อะไรที่มันไม่ใช่ก็จะไม่ใช่ นะคะแต่ถ้าถามว่าดวงคนที่มีแฟน ดวงคนที่มีแฟนก็จะออกแนวว่า วาเลนไทน์ทำไมปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวหรือเธอไปไหนไม่ว่าง ออกแนวที่ น้อยอกน้อยใจ นะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วในเรื่องของครอบครัว ก็มักจะได้ยินเสียงกันไม่ค่อยได้หรือคุยกันไม่กี่คำก็ทะเลาะกัน นะคะเพราะฉะนั้นโดยสรุปทั้งหมดทั้งมวลในชาวราศีกุมเนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้อาจารย์บอกเลยว่าปรับในเรื่องของพลังงานความคิดนิดนึงต่อสู้กับ อำนาจที่เขาเรียกว่ามันเป็นกลุ่มพลังงานถ้าเปรียบเทียบนะคิดแบบ วิทยาศาสตร์เนาะ เดี๋ยวช่วงที่อาจารย์ทำนายดวงเนี่ย10 ถึง 16มันจะเป็นช่วงที่หมอกควันค่ะ PM บรรยากาศไม่แฮปปี้เลยทีเนี้ยคนที่เป็นภูมิแพ้เป็นโรคอะไรต่างๆในชาวราศีกุมนะ ก็จะเกิดความเครียดค่อนข้างมากทีเนี้ยจะหงุดหงิดแล้วก็วิตก สุด เพราะฉะนั้นใครมีคู่ แชร์คลิปนี้ให้คนที่เรารักดูหรือคนในครอบครัวดู ช่วยกันฮีลใจเขานิดนึงหรืออยู่ใน safe zone ที่ค่อนข้างที่จะไม่ไปปะทะอะไรกับพวกนี้เพื่อให้เขา ไปต่อได้กับพลังงานที่รอบตัวมันไม่ดี อันนี้แนวทางของทางจิตวิญญาณก็จะถือว่าในโลกของวิญญาณสิ่งต่างๆออกมามากมายเจ้ากรรมนายเวรหรือเรื่องราวต่างๆจะมีมาทำให้วุ่นวายเราก็ไม่ทำตามในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนาะเราก็จะทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามเพื่อให้เหนือดวงนั่นเอง ทีนี้ทริคเคล็ดลับนะอาจารย์จะบอกวิธีในช่วง เดือนไม่ใช่เดือนเดือนแห่งความรักสัปดาห์แห่งความรักนะสำหรับคนที่เกิดในชาวราศีกุมนะคะให้คุณสั่งน้ำมันว่านพญาไก่แดงนี้ไปนะ ไปบูชา แล้วก็นำมาทานะคะเกิดเป็นพุทธคุณในเรื่องของเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา ว่านพญาไก่แดงนะคะขึ้นชื่อว่าเป็นว่านของเทวดา นะคะต้องบอกว่า วัดวาอารามหรือแม้กระทั่งว่า เครื่องรางเขาก็จะนำมาใส่นะคะเพื่อเพิ่มพุทธคุณ รุ่นนี้นะ อาจารย์ทำตั้งแต่ เกือบ10 ปีแล้วนะคะเกือบ10 ปีแล้วแล้วก็วันนี้นะคะนำมาให้ทุกคนจับจองได้นะพกติดตัวบางคนนี่มีประสบการณ์ตรงเลย ไปใช้ที่เมืองนอกนะคะให้อำนาจพุทธคุณของทั้งแรงครูทั้งว่านพญาไก่แดงมันจะเกิดเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาเจรจาการสิ่งใดสำเร็จแต่เครื่องรางเราต้องใช้นะคะเราต้องใช้เสริมอำนาจ พุทธคุณเวลาใช้ก็อธิษฐานใช้แต้มที่หลังใบหูนะคะตรงกกหูของเราตรงไรผมตรงที่หน้าอกนะคะแล้วก็ขอให้ บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา เวลาคนที่เจอเราเขาก็จะรู้สึกมีเมตตารู้สึกที่จะอยากคุยอยากคบหาอยากที่จะเป็นมิตรกันนะคะแล้วในเรื่องของพุทธคุณของว่านพญาไก่แดงต้องบอกเลยว่า ถ้าในเรื่องของ ความรักนะคะ ในเรื่องของความรักนั้นก็จะมีมาตลอดเวลาก็ใช้ในเรื่องของการค้าขายได้ในเรื่องของความรักได้สำหรับคนโสดใช้ได้เต็มที่นะคะแล้วก็ต้องเป็นพุทธคุณสายขาวคุณไปใช้นี่ก็สุดยอดแล้วนะคะ ใครจะอยากได้ก็ทักใน LINE Official นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะส่งให้รอบนี้เนี่ยอาจารย์ได้ ยิง broadcast ไปนะคะใครที่ได้สั่งจองเหรียญตาคุดนะคะเหรียญตาคุดไปแล้วอาจารย์ทยอยจัดส่งให้แล้วทั้งไปเป็นของฝันของฝากและก็เครื่องรางอันศักดิ์สิทธิ์นะคะเหรียญตาคุดปี 17 เพราะฉะนั้นอำนาจพุทธคุณจะได้ทั้งเรื่องเมตตาแล้วก็ในเรื่องของพลังงานสิ่งที่ไม่ดีนะคะเราก็พกติดตัว บางคนมี case study ถามอาจารย์ว่า อาจารย์ หนูป่วยเป็นโรคทีนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าเอาสิ่งนี้ไปเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจสิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือ นำใส่ในขันน้ำมนต์นะคะแล้วก็สวด พระคาถาชินบัญชรก็ได้เอาไว้อาบน้ำดื่มกินทำบ่อยๆทำบ่อยๆโดยเฉพาะวันโกนหรือวันพระหรือทุกวันได้ยิ่งดีนะคะถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากลมเพลมพัดหรือโดนคุณไสยมนต์ดำหรือเขาเรียกว่าวิบากของกรรมเก่ามันจะคลายด้วยอำนาจพุทธคุณนั่นเองนะคะหรือใครได้ไปสิ่งที่อยากได้เงินอยากได้ทรัพย์เพิ่มอาจารย์ย้ำว่าให้สวดพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้โมแค่2อย่างนี้ก็ปังแล้วค่ะน้ำมันว่านพญาไก่แดงและก็เหรียญตาคุดปี 17นะคะสอบถามได้ในไลน์ส่วนตัวของอาจารย์นะคะจัดส่งให้ ก็มีหลายสำนักหลายวัดวาอารามที่สั่งไปเพื่อไปให้ศิษยานุศิษย์อันนี้เราก็ ต้องบอกว่าคัดเกรดแล้วแล้วก็ เลี่ยมกรอบให้อย่างดีนะคะ ซึ่งคุณไปถึงก็คุณก็เหน็บใช้ได้เลย เพราะว่าเครื่องรางบางอย่างเนี่ยถ้าเราไม่ใส่กรอบไปให้อะไรพวกนี้เดี๋ยวก็ไปวางไว้อีกเพราะฉะนั้นเอาไปแบบได้ใช้เลยดีกว่านะคะประมาณนี้เดือนแห่งความรักของในชาวราศีกุมเมื่อคุณรู้แล้วนะคะว่า ดวงของเราจะต้องระมัดระวังอะไรประมาณนี้เราก็ต้องปรับในเรื่องของพฤติกรรมไม่ให้มันเป็นไปตามกรรมมันจึงเรียกว่าพิธีกรรมเหนือดวงนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ